สวัสดีสวัสดีล็อกดาวล็อกดาวคนก็ไปใส่บัได้หมาก็ไปใส่ผัวได้พากันล็อกดาวอยู่เงิอน,นอกปกติจะพามาออกไปเดินเล่นออกไปข้างนอกบ้านแต่ว่าล็อกดาว์มาก็ต้องอยู่เงินคนก็ต้องอยู่เงินนํากันปกติหมาตัวนี้มันจะเป็นสีขาวสีขาวซื้อซื้อขาวแต่ว่าช่วงนี้มันบวให้อาบน้ําเลย น้ำกับ,บวให้าอาบจับกับ,บวัได้ก็เลยกลายเป็นสีนี่แหละสีส,สีสีเทาๆอย่างประมาณนี้แหละขาวกระบอกขาว,ขาวอายุได้ประมาณสิบสองปีแล้วเนาะอายุได้สิบสองปีแล้วก็ถือว่าเป็นหมาที่ว่าอยู่นํากันอายุหลายที่สุดเขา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 เฮ้ยบัวบิ่งหน้าอีกคิคุยแท้เขาคิคุยแท้ กติมีอาหารให้มันกินเนาะอาหารหมานะแต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ออกไปนอกบ่ได้ไปซื้ออาหารก็เลยเอาลองเอานมเอานมนมธรรมดานมนมดัชมิลนี่แหละมาให้หมากินลองเบงโอ้มันก็กินดีฮะกรหร็หูวว่ามันกินนมดัชมิลหรือว่ากินนมบน่แน่ใจว่ามันจะเจ็บท้องว่เดี๋ยวรอท้าเบงนํางกันอีก2 3สชั่วโมงหรือว่าอีกมื้อหนึ่งถ้าเบงถ้ามันบ่เจ็บทอ้องมื้อน้าก็จะเอาให้มันกินอีกเนาะเห็นว่ามันจะผอมลายคือซิหิวแฮงเนาะเดี๋ยวจะ พยายามออกไปนอกขอ,อ,อกไปนอกเพื่อไปซื้ออาหารมากัน,นตั้งแต่หลอกเดามานะี่ก็โอ้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ว่าได้อยู่กับมันอยู่กับหมาตัวนี้น้องหมาตัวนี้หลายขึ้นเนาะเพราะว่าปกติ่นจะอยู่เฮือนผู้เดียวคนจะอยู่ทุกคนก็ไปเวียกไปกันและทุกคนก็ไปตอนเศร้าตอนแรงกลับมันก็จะอยู่ผู้เดียวเฝ้าเฮือนถือว่าเป็น เป็นมาที่น่าฮักแล้วก็เฝ้าเงินให้ทุกๆมือมาสิบกว่าปีแล้วเนาะเพราะว่าเด็กๆก,ก็ไปโหงเียนมีแต่มาเฝ้าเงินผู้เดียวแต่ช่วงหลกดาวนี้ได้ส่งอาทิตย์ไปาสามอาทิตย์แล้วเนาะมันก็จะคือมีความสุขหลายเพราะว่าเจ้าของมันแล้วก็ทุกคนก็อยู่เงือนก็เห็นหน้าเห็นตากันทุกมือมันก็แต่ว่า ก็ยังบ่ให้อาบน้ําคือเก่าเพราะปกติบ่ค่อยมีเวลาอาบน้ำให้มันอยู่แล้วแล้ววันนี้มาล็อกดาวก็เลยมีเวลา่าสิอาบให้เพิ่นกับบ่อยอาบบ่ห้จับซ้ําก็อยากอาบน้าให้มันอยู่